นะคะเนี่ยวัยรุ่นเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรถามว่าอ้อมจะให้โอกาสอะไรวัยรุ่นได้ไหมอ้อมก็คงทำอะไรมากไม่ได้แล้วค่ะสิ่งเดียวที่อ้อมทำได้ก็คือ พอที่จะทำอะไรมีโอกาสอ้อมก็ต้องการโอกาสเหมือนกันบางครั้งอ้อมก็ต้องการโอกาสที่จะเป็นประโยชน์เหมือนกันแต่อ้อมก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นเพราะฉะนั้นพออ้อมมีโอกาส ถามว่าให้อ้อมมานี่อ้อมก็มาจริงๆแล้วเราจะรู้สึกขอบคุณนะคะกับคนที่ให้โอกาสเรา เหมือนเราที่รู้สึกว่าเรามีศักยภาพที่จะทำอะไรแต่เราไม่มีเวทีที่จะทำ เราไม่ต้องรอเวทีใหญ่ เราค่อยๆทำไปทำให้กับคนรอบข้างกับเพื่อนในห้อง กับพ่อแม่ เราทำแค่นี้ก่อนหรือเราให้โอกาสกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆให้เขาได้เดินต่อเวลาเราเห็นเขานอนหงายคว่ำตายอยู่แล้วเราก็พลิกเขากลับมานี่เราก็ให้โอกาสอยู่เพราะว่ามันค่อยๆทำแบบเนี้ยค่อยๆฝึกนะคะน่าจะดีขึ้น
ค่ะก็ฟังพี่อ้อมแล้วจริงๆส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าพี่อ้อมให้โอกาสตัวเองอ่าน้องๆเนี่ยต้องการโอกาสจากข้างนอกด้วยแต่ส่วนหนึ่งอยากให้จริงๆเราต้องเริ่มให้โอกาสตัวเองก่อนพาตัวเองมาในพื้นที่ที่เรามันส่งเสริมให้เกิดศักยภาพของเราเนาะดังนั้นตัวก็ต้องเริ่มที่ตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนกับก็ช่วยถ้าเกิดเรามีเราเป็นแบบไหนเราก็แบ่งปันเพื่อนด้วยการที่เราเป็นได้ยินเหมือนพี่พี่อ้อมบอกเราเป็นใช่ไหม
อืม เห็นไหม สุดท้ายมันจะกลับมาที่ตัวเองหมด
ใช่
อย่างเพนกวินบอกว่าพี่อ้อมให้โอกาสคนอื่นจริงก็คือให้โอกาสตัวเองใช่ไหมคะเหมือนกันในการให้มันก็กลับมาที่ตัวเองในการมองคนอื่นก็กลับมาที่ตัวเองทุกอย่างกลับมาที่ตัวเองหมดถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเองไม่รักตัวเองไม่ให้โอกาสตัวเองสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะให้คนอื่นไม่ได้ คือ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะการรู้จักตัวเองรักตัวเองและให้ตัวเอง ให้อย่างเมตตากับตัวเองและพร้อมที่จะให้คนอื่นกลับไปด้วยเอาว่าอันเนี้ยไม่เห็นแก่ตัวไม่ได้ให้แต่ว่าจะเอาไว้จะกอดทุกอย่างไว้กับตัวอันนั้นเห็นแก่ตัวแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้อย่าไปคิดว่าฉันไปทำประโยชน์ให้เธอแต่คิดซะว่าเราได้รับโอกาสที่จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ได้รับโอกาสที่จะได้รู้จักตัวเองมองตัวเองอันเนี้ยคว้าเอาไว้เถอะค่ะ
ก็จริงๆพี่อ้อมก็ทำเป็นตัวอย่างแล้วค่ะในวันนี้ที่
ขอบคุณ
ให้โอกาสพวกเราโดยการที่ให้โอกาสตัวเองได้มาแบ่งปันเรื่องเล่านะคะเราต่างๆเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วเพชรมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมดาของมนุษย์อะค่ะอาจจะจริงๆเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถูกฝึกหรือว่าถูกบอกว่าการเรียนรู้จักตัวเองเนี่ยมันเป็นประโยชน์
ฮะ ฮะ
แล้วก็อาจจะมารู้ตอนที่เหมือนกับเอาจะทุกข์มากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าทุกคนในนี้มีศักยภาพเนาะแล้วก็มีโอกาสเข้ามาเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะก็น่าจะคล้ายๆกับว่าเปิดโอกาสให้ตัวเอง
อืม จริงๆคนเราเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองได้ในทุกโอกาสเลยนะคะ
ใช่
หลายๆครั้งเราอาจจะเหงาใช่ไหมคะเราเคยเป็นไหมคะเดินเดินอยู่นั่งๆอยู่แล้วเราจะเหงาอ่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่มีใครอ่ะ เอาว่าใช้โอกาสนั้นในการเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองได้นะทำไมเราถึงเหงาเพราะว่าใจเรามันอาจจะฟุ้งซ่านมันอาจจะหดหู่ มันไม่มีที่ยึดเกาะ มันก็เลยทำให้เราเกิดความเหงาเกิดขึ้น ใจเราขาดอะไรบางอย่างเราเรียนรู้ตรงนั้นได้ เราให้โอกาสเรียนรู้ตัวเองเราค่อยๆเติมตัวเองจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือบางทีเรารู้สึกว่าเราโกรธคนเนี้ย เราไม่ชอบคนนี้เลยเราอยากจะเห็นเขาหายนะลงไปหรือเฝ้าแต่มองไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้ดี เพราะใจเรามัน มันขาดมันขาดความภูมิใจในตัวเองหรือเปล่ามันขาด ความ เมตตากับตัวเองหรือเปล่าเฝ้าแต่มองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยๆมองตัวเองไปทีละนิดทีละนิด มันศึกษาตัวเราเองได้ในทุกโอกาสจริงๆทุกอย่างเลยมันให้มันให้โอกาสตัวเราได้รู้จักตัวเองตลอดเวลา
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกประสบการณ์เนาะแล้วก็ในทุกจริงๆชีวิตของเราเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเราเอง
ค่ะ ใช่
ที่อย่างที่พี่อ้อมมาแบ่งปันให้เราวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้เรียนรู้จากพี่อ้อมเยอะมากแล้วก็
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณพี่อ้อมด้วยที่ให้เวลาแล้วก็
ยินดี
มามาร่วมแบ่งปันค่ะแล้วก็อยากจะมองว่าจริงๆประสบการณ์ของเรามันมีทั้งที่เราโอเคกับตัวเองแล้วก็ไม่โอเคแต่ว่าทุกอันมาเรียนรู้ได้
ถูกถ้าเกิดเรามานั่งจมนะคะคนเรามีสิทธิ์เคยเคยผิดถูกไหมคะถ้าใครไม่เคยผิดก็เหมือนคนไม่เคยโกรธอ่ะมันไม่มีทางเราเคยผิดได้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เราจะทำยังไงกับความผิด พยายามไม่ทำมันซ้ำแล้วเอาเรียนรู้และรู้จักกับมันก่อนว่าความผิดที่เกิดขึ้นน่ะเหตุมันเกิดจากอะไร หาเหตุของมันให้เจอโดยไม่โทษคนอื่นนะคะกลับมาที่ตัวเองว่าความผิดอันนั้นมันเกิดจากอะไรและถามตัวเองว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เราทำผิดแล้วเราลองค่อยๆพัฒนาให้ความผิดนั้นมันเล็กลงน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันจะผิดซ้ำขึ้นมาก็อย่าด่าทอตัวเองก็แค่มองมันว่าเออเราก็พลาดแล้วเราก็แก้ไข แก้ไขสำคัญกว่าแก้ตัวนะคะ
ค่ะก็จริงๆเพนรู้สึกว่าได้ประสบการณ์จากพี่อ้อมเยอะมากในวันนี้เลยแล้วก็ก่อนจะปิด section นี้เนาะจะจบอันนี้ต้องถามพี่อ้อมตอนนี้มีอะไรที่คำถามอะไรบ้างที่เพนยังไม่ได้ถามแล้วพี่อ้อมอยากเล่า <laughs> มีไหมคะ
มันกลับประโยคเดิมอีกแล้ว อะไรที่พี่อ้อมอยากเล่า
อันนี้หนูต้องการ ให้พื้นที่พี่อ้อมเต็มที่เลยค่ะ
โอ้พี่อ้อมก็นั่งเบลออยู่เนี่ยแหละค่ะเอาเป็นว่า
มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรมันไม่รู้จะคุยคือก็เรียกอะไรอ่ะคืออยากคุยอะไรกันก็ได้นะคะอ้อมก็ว่ามันก็ได้ถ้าถ้าน้องๆหรือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อยากอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรกันเพราะสิ่งที่อ้อมพูดไปมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดแต่มันมาจากประสบการณ์ที่เราแลกเปลี่ยนกันที่เรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้มันถึงมีอย่างนี้แล้วเราเรารู้สึกว่ามันเป็นยังไงเราแลกเปลี่ยนกันได้มีใครอยากจะพูดอะไรไหมคะพี่
อ่า มีใครอยากจะ
พี่ก้องกระบอกยาวๆเอาอยากพูดอะไรไหมคะ
<laughs> มีใครอยากจะ
อยากจะแลกเปลี่ยนอะไรไหมคะ
เนาะแลกเปลี่ยนอะไรไหมคะ
มีไหมคะ นั่น อะไรนะคะ
อะไรนะคะผู้ชายคนนี้เชิญค่ะ อ๋อ
แล้วแต่นะคะถ้าถ้าไม่มีเราก็สามารถปิดปิดได้เลยแต่ถ้าเกิดมีอะไรเราคุยแลกเปลี่ยนกันได้
ใช่ ค่ะ
เราชอบคนไทยที่เราจะไม่มีอะไรสงสัยจริงๆเราจะภูมิใจที่เราจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่มัธยมที่หนึ่ง
มีค่ะ
เวลาไปประชุมโรงเรียนประถมนิเทศมีอะไรสงสัยไหมไม่แต่พอครูเดินหันหลังปุ๊บเฮ้ยเมื่อกี้แม่งพูดอะไรวะ
คือไม่ไม่
เต็มที่เต็มที่ คิดอะไรวกวนกันสุดๆ คือบางครั้งอ่ะมาตกลงพี่ก็บอกบอกว่าจะถามขึ้นมาขอโทษเขาขอโทษเขาไม่ได้ว่าอะไรตัวเองเลย
อ่ะ ถามสงสัยอะไรดีคะ
ครับผมก็
อย่าถามเขายากนะเขาไม่ค่อยสมองเขาไม่ค่อยดี
ยากครับ
โอ้ย
มีอะไรในกอไผ่
อืมเดี๋ยวก็มามีไก่กุ๊กกุ๊กซะหรอก
คำถาม
คำถามคือครับ
ก็ ที่เห็นก็จะมีสติที่เราฝึกในชีวิตประจำวันแล้ว
ค่ะ
แล้วมีเครื่องมือที่เรา ใช้ในการฝึก ในรูปแบบไหมฮะ
ช่วยฝึกสติ
อืมอืม
โอ้โหอยากจะตามคุณหมอมาตอบจริงๆ
เอาของพี่อ้อม
ฝึกสติ เขาเป็น อ้อมว่าเครื่องมือที่ช่วยคือลมหายใจนะคะ
ที่ที่เป็นช่วย
ลมหายใจการรู้ตัวอ้อมว่าที่เขาเรียกกันว่าขออนุญาตใช้ศัพท์นิดนึงนะคะซึ่งกระแดะมากก็ใช้ไม่ค่อยเป็นอานาปานสติอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะที่มีการรู้สติโดยระลึกรู้โดยกระบวนการของลมหายใจหรือกายก็ได้ คือเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าร่างกายเราเคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะไหนหรือลมหายใจของเราอยู่ตรงไหนที่ไม่ปล่อยผ่านมัน เราจับจุดตรงนั้นก็ได้เอาว่านี่เป็นเครื่องมือที่ดีในการฝึกถ้ามีเวลาในการนั่งภาวนาแต่ถ้าเราไม่มี ปัจจุบันที่เราเดินเหินอยู่เราก็แค่รู้ว่าเท้าซ้ายเราก้าวเท้าขวาเราก้าวมือเราอยู่ไหนอะไรเราจับกระบอกมือด้านไหนจับเลนส์กล้องอยู่ถูกไหมคะอันนี้คือการฝึกสติคือเราอย่าใช้ลมหายใจเราทิ้งขว้างซึ่งอ้อมใช้ทิ้งขว้างมาตลอดสามสิบกว่าปีคือเชื่อไหมคะว่าอ้อมไม่เคยรู้ตัวหรอกค่ะว่าหายใจเข้าหรือออกยิ่งเราอยู่ในห้องแอร์นะเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังหายใจอยู่เราเหมือนแบบถ่ายทิ้งถ่ายทิ้งหายใจทิ้งไปวันๆแต่พอวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังหายใจอยู่เรารู้สึกว่าเอออยู่ๆมันมีการรับรู้ขึ้นมาหรือเหมือนกันเวลาเราฝึกอ้อมจะใช้วิธีอาบน้ำตอนเช้า เราถูสบู่ตรงไหนเคยเป็นไหมคะว่าถูสบู่แล้วเราลืมไปว่าเราถูเสร็จไปแล้วอะ หรือให้เมื่อกี้สระผมอย่างว่าจับหัวมันก็เปียกแต่มันแห้ง มันสระยังวะให้เมื่อกี้มันแชมพูหรือมัน conditioner วะ คือมันมีมันไม่มีสติขนาดนั้นมันก็มีเพราะฉะนั้น การฝึกมันอยู่ได้ในทุกรูปแบบอยู่ได้ในทุกขณะเลยอะค่ะเอาให้รู้ว่าปัจจุบันเราทำอะไรเป็นข้อๆไปทำให้ถูกตามไปตามจังหวะของมันแปรงฟันก็จับด้ามอะค่ะสังเกตไหมคะวันไหนที่สติไม่ดีแปรงจะกระแทกปาก เป็นไหมคะแปรงกระแทกปากอยู่ๆก็เหงือกเจ็บเพราะว่าง่าวไงไม่มีสติอ้อมก็เป็น คือคือมันต้องมันต้องมีสติในทุกอนูอะค่ะรู้ไว้ตรงไหนก็ได้ฝึกยังไงก็ได้แต่ถ้ามีเวลาภาวนาก็น่าจะเป็นพวกฝึกกับลมหายใจดูลมหายใจไปอะค่ะ
อุปกรณ์สำคัญเรามีทุกคนเลยค่ะเราเรามีลมหายใจทุกคน
ใช่ เป็นเครื่องมือที่ไม่ต้องหาซื้อนะคะเมื่อไหร่ที่ร่างกายเรายังใช้ได้อยู่ เรามีลมหายใจเรามีร่างกายในส่วนต่างๆให้เราได้เรียนรู้เรามีชีวิตประจำวันเป็นตัวที่ให้เวลาในการฝึกไม่ต้องรอว่าฉันจะต้องมีสามสิบวินาทีสามสิบนาทีทองในการนั่งปฏิบัติเฮ้ยถ้ามันไม่มีแล้วถ้าเกิดคนมีสามสิบนาทีแล้วเป็นคนที่มีสติได้มากกว่าเราคงเป็นคนที่ลำบากถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสเท่ากันแต่เราจะให้โอกาสตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเอง ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณคำถามแล้วก็ขอบคุณคำตอบของพี่อ้อมด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ยังมีใครอยากจะแลกเปลี่ยนอีกสักท่านไหมคะ
แต่อย่ายากเดี๋ยวเขางง
ไม่เห็นไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะ
เขาสติน้อย ฮะ
เพราะว่าเราสามารถทำได้ทุกคนแล้วก็แต่ละคนอยากจะให้เหมือนกับมีประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะเพราะว่าประสบการณ์ตัวเองเนี่ยจะช่วยตัวเองได้มากเนาะ
อืม จริงนะคะการเรียนรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นมาจากประสบการณ์จะดีไม่ดีประสบการณ์เราได้มาทั้งหมดแล้วเราเรียนรู้มันได้เราก็เรียนรู้จากตรงนั้นนะคะ โอเค
เนาะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรจะถามก็อยากจะขอจบการเสวนาเนาะสนทนาดีกว่าค่ะกันไว้ตรงนี้แล้วก็
ได้ฮะ
งั้นขอขอบคุณพี่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกท่านแล้วก็ขอให้เราเดินทางไปด้วยกันแล้วก็นำไปสู่ประสบการณ์ที่ทุกคนจะมีด้วยตัวเองอะค่ะ
ได้ฮะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้โอกาสนั่งฟังอ้อมแล้วก็ขอให้ได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักตัวเองมากๆขึ้นนะคะจะได้มีความสุขกับตัวเองและถ้า
นะคะขอบคุณนะคะ